เรียกได้ว่าคบหากันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะสำหรับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างปรางกัญญลันและหนุ่มโอบนิธิ ที่ทั้งคู่ก็ไม่เคยออกโซเชียลหรือ ให้แฟนคลับได้ชื่นใจกันเลย แต่มาวันนี้สาวปรางและหนุ่มโอบก็ได้ปล่อยรูปที่ดีต่อใจกับช็อต feel แฟน โดยระยะหลังได้ปล่อยให้แฟนๆถามกันอยู่บ่อยๆว่าตากล้องยังอยู่ดีไหมหลังจากที่สาวสวยอย่างปรางกัญญรันของเราก็ได้โพสต์รูป สวยด้วยกล้องฟิล์มลงโซเชียลพร้อมติดอิโมจิรูปกระต่ายล่าสุดโอบนิธิก็ได้มาอวยพรวันเกิดและเขียนแคปชั่นว่า Happy Birthday to Judy Lady Dreamy ปราง เอ๊ว่าแต่งานนี้สาวปรางจะเรียกแฟนได้หรือยังคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ EP ต่อไปจะเป็นอะไรเราจะมาติดตามข่าวสารกันนะคะ สวัสดีค่ะ